ไปไหนแล้ว
อยู่นี่
วานอนตนหนึ่งกลืนกินข้าอย่างง่ายดายได้ยังไงราวกับข้าเป็นเพียงผลไม้ธรรมดาอาจจะต้องเป็นอสูรสักตนปลอมตัวมา
เอออยากขึ้นอยากขึ้นค่ะ
เลี้ยงลูกวานอนเป็นง่าย ข้าคือสุริยเทพ ผู้มอบแสงสว่างแก่จักรวาล
ข้าคืออังกอร์
แต่ชีวิตของข้าดำเนินไปได้
ข้าคือพะโล้หมาตุ๋น
นี่ถือเป็นการดูหมิ่นความศักดิ์สิทธิ์ของข้า
ไปล้างเลย
เออ
ยิ่งนัก
เออ
เจ้าอสูรบาปหนาตนนี้จะต้องโดนลงโทษให้สาสมกับความผิดของมัน ข้าจะต้องเพิ่มพลังความร้อนของข้า จนอสูรวานอนตนนี้กลายเป็นเถ้าถ่านไปเลย
เสียงก็ช่างเป็นใจละ
เอ้า
ยังไง
ว้าว ข้ารู้สึกได้ถึงรสชาติของผลไม้
อยากขึ้นไหม
ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตข้าไปแล้ว
ถ่ายให้เห็นเต็มเต็มสิ
ช่างเป็นความรู้สึกที่ดียิ่งนัก
เจ้าเด็กนี่ยังไม่เป็นเถ้าถ่านไปอีกข้าประมาทว่ามันเป็นเพียงเด็กถึงไม่ใช้พลังสูงสุด
ฮะขึ้นมา
แต่ว่าเจ้าเด็กนี่
อึ๊บ
เป็นผู้เลี้ยงฟ้าของข้า
เออฮือ
ข้าจะต้องเร่งพลังของข้าให้สูงที่สุดจนกว่าวานอนอสูรนี่
ไหนขอดูหน้าหน่อยค่ะ ขอดูหน้าคนสวยหน่อยค่ะขอดูหน้าน้องพะโล้หน่อยค่ะ
กลายเป็นเถ้าถ่าน
น้องพะโล้คาบอะไรอยู่คะ
เห็นไหมล่ะ เห็นบ่ล่ะมึงแหกตาดูสิล่ะ เอ้า อันนี้โอ้ย
อ้าวหล่นแล้วอ่ะ
เป็นไปไม่ได้
หล่นเมิด
ความร้อนแรงของรัศมีของข้ากลับไม่ส่งผลอะไรต่อเจ้าเด็กนี่เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้น
อะอยากดูก็ดูสิล่ะ แหกตาดู อะไรมันอยู่นี่
ข้าจะต้องเพิ่มพลังเข้าไป
กินไหมล่ะ กินด้วยกันไหมล่ะ
แต่ว่าถ้าข้าเพิ่มพลังมากจนเกินไปร่างกายของข้าก็อาจจะระเบิด
กินไหมล่ะเอ อ